เอา สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ คลิปนี้ลุงแชมป์จะพามาเบิ่ง เป็นนาบันไดของเมือง นาบันไดของเมืองปากลาย นี่บ้านโป่งคอหรือบ้านหยัง ลุงแชมป์ก็ผ่านมาแล้ว เขตนี้จะเป็นนาบันไดพี่น้อง บันไดไปเบิด เป็นเฮี้ยง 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 บางบ่อนก็เฮ็ดนาแซง แต่นาของเขตนี้เป็นนาบันได แต่มีน้ำอยู่ตลอดฟ้าตลอดปี บางปีก็เฮ็ดนาแซง บางปีเขาก็เจ้าก็บ่เฮ็ด บางเจ้าก็เฮ็ด บางเจ้าก็บ่เฮ็ด มาไปเบิ่งกัน อันนี้เป็นทุ่งนาบันไดพี่น้อง แต่ตอนนี้เขาเอาเข้าออกไปเบิดแล้ว ปาดโธ่พี่น้อง นาบันไดในน้ำนี่ก็มี ตัวนี้ก็มีน้ำห้วยไหลดิดๆๆๆอยู่นี่ ตัวนี้นะ น้ำห้วยอยู่นี่ แต่พุ้นก็เป็นภูผาป่าดง แล้วก็เป็นหญ้าให้งัวให้ควายกินก็หลายพี่น้องเอ้ย หญ้าให้งัวให้ควายกิน แต่บ่มีงัวมีควายกิน จะมีเฮี้ยงน้อยๆ เป็นเฮี้ยง เป็นเฮี้ยงไป ที่จะเป็นไฮ่นา เป็นบันได บันได บันไดลงไป น่าสะออนเนาะพี่น้อง คันว่ายามมีข้าวคืออีเป็นตาเบิ่ง แซมให้เบิ่ง พุ้นจะเฮ็ดนาแซงบ่ หรือเฮ็ดหยังนี่ละพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนเนาะ หรือว่าเขียวๆ จะแม่นนาแซงหรือแม่นหยัง ปุ่มทิวทัศน์งามๆ พี่น้อง มาเบิ่งกัน ทิวทัศน์คืองามแท้ นี่ ตัวนี้มันเลี้ยวไปพุ้น เลี้ยวไปพุ้นพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่ วิวงาม วิวใส วิวงามขนาดพี่น้อง ตัวนั้นจะแม่นทางรถออกมา เสียงรถ เห็นรถ เสียงรถดังอยู่ นี่ วิวของทุ่งนา เขาจะเฮ็ดไฮ่เป็นส่วนหลายเฮ็ดไฮ่มัน อันนี้น่าจะแม่นนาแซงหรือว่ามีหยังนี่ ไปเบิ่งก่อน ตัวนี้ เป็นวิวงาม เป็นนาขั้นบันไดเนาะ พี่น้องหาเบิ่งยาก มีแต่ภาคเหนือมาบันไดนะ ภาคเหนือของลาว มาที่ภาคใต้ของลาว ภาคเหนือตอนล่างของลาว ก็มีนาบันไดคือกัน ภาคเหนือตอนล่างของเมืองปากลาย มันก็มีนาบันไดคือกัน เขาก็เฮ็ดนาแซงคือกันพี่น้อง เฮ็ดนาแซง เฮ็ดนาปี นี่จะแม่น ลุงแซมจะให้เบิ่งวิว วิวงาม อันนี้จะแม่นนาแซง โอ้ นี่เขาปลูกหมาก มาเห็นนาบันได เป็นห้วยเป็นฮ่อง น้ำนั้นมีตลอดฟ้าตลอดปี เฮ็ดนาแซงก็ได้พี่น้อง เขาเฮ็ดนาแซง เขาดำแล้วเนี่ย เขาดำนาแซงแล้ว ไฮ่นาไฮ่น้อยๆ ไฮ่นาก็ได้ บ่ไฮ่ใหญ่ นี่ไปพุ้นก็เป็นวิวสวยเด้ สวยงาม พุ้นก็ได้ นี่งามงาม เป็นเถียง เป็นเถียง เป็นหลายเถียงพี่น้อง เป็นเถียงนาเขา โอ้ อันนี้เขาปลูก นี่เขาปลูกผักปลูกนั่น โอ้ หมากถั่วก็งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย หมากถั่ว ไปเบิ่ง ตัวนี้ก็ลุงแชมป์จะพาไปเบิ่งหมากถั่วหมากหยังเขา เขาปลูกหมากถั่วไว้พุ้น นี่เป็นนาแซง เขาดำนาแซงแล้วนี่นะ หมากถั่ว หมากถั่วก็งามๆ นี่พี่น้อง ถั่ว มึงผักหอมบัว ผักหมาก ผักกาดออกดอกหมดแล้ว นี่เป็นนา โอ้ นี่เป็นนาแซงพี่น้อง ปลูกนาแซงไป ดำนาแซงไปเบิดนี่พุ้นน่ะ ไปฮอดพุ้น นาแซงเบิดพุ้น นี่เป็นนาแซงเขาเจ้า นาบันได นี่เป็นผักกาด ผักกาดงามแท้วะ กาดผักชี จะเป็นนาแซงไปเบิดตัวนี้นะ ตัวนี้นาแซง ดำแล้วแล้ว นั่นผักบัว ห้วยฮ่องส่องบึงงาม น้ำไหลทางนา วิวงามงามพี่น้อง วิวสวยวิวงาม ไปพุ้นก็แม่นเป็นน้ำไหลทางนาพี่น้อง พาไปเบิ่ง นี่พี่น้อง จะมีนา จะมีน้ำไหลตลอดฟ้าตลอดปีนี่ ยามนี้น้ำแล้ง เดือน 2 แล้ว นี่เดือน 2 แล้ว มีน้ำกลางนา เขาไหลไปกลางนา น้ำไหลทางนา จอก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  ตักน้ำมาจากใดเนาะพี่น้อง น้ำอุดมสมบูรณ์แท้เอาว่า นี่ น้ำทางนา พุ้นก็แม่นนาเบิด เป็นนาแซงเบิด นาเขาเจ้าเบิด ขึ้นไปพุ้น ป้าตัวนาลงข้างล่าง ลุ่มพุ่นก็เป็น นาไปเบิดพี่น้องมันไปฮอดลุ่มๆเป็นนาแซงไปเบิดนี่ แซ่บอีสูงเพิ่ง นี่ เป็นนาแซง เป็นนาบันได เป็นนาบันไดน้ำบ่ได้ขาด มีทุกฟ้าทุกปีมีตลอดฟ้าตลอดปีน้ำนะ คันมันยามฝนน่ะคือหลายกว่านี้น้ำแต่ยามแล้งป่านนี้ก็ยังว่าน้ำไหลทางหนาบ่ ขาดสายพี่น้อง นี่น้ำหนาเขาเจ้า วิทย์บ่ยาก แล้วจักนา ปีลำเฮ็ดนาแสง มันสอนนำภาพบรรยากาศหนาเขา นี่น้ำนาเขาเจ้า ไล่โซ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  บ่ขาดจักเทื่อ นี่อันนี้ก็เป็น เมืองเลยพี่น้อง นี่เป็นน้ำเมือง ไล่ตลอดฟ้าตลอดปี วิวเอาวิวงามๆให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นภู เป็นเฮี้ยงเป็นเฮี้ยงเป็นเฮี้ยงน่าอ่อนสอนพี่น้อง เป็นเฮี้ยงให้เฮี้ยงมัน นี่ ตัวนี้มันต่อแสงตะเวนนั่นจะบ่แจ้งไปได้พี่น้อง นี่จะเป็น นาไปเบิด ทุ่งนาเนี่ยมางามมาวิวงามสวยงามกระดอกกระเด็ดพี่น้องเอ้ย คักๆๆไปเบิ่งบ่พุ่นกา โอ้ ดำต้องใช้ดำจะหาแล้วนี่นะ เขาดำนาจะหาแล้วจะหา ติดหากจะหาเขี้ยวขึ้นมา เขตนี้นะเขาจะอุดมสมบูรณ์น้ำหนาอุดมสมบูรณ์นี่ก็เป็นของเมือง ของเมืองไร่ ตลอด อย่าปลูกผัก หอมบัว น้ำห้วยนะ ไล่มาซะนี่นะพี่น้องมืดฟ้าลุด มืดฟ้ามืดปี จะมีน้ำไหลซะนี่ละ นาก็ให้น้อยๆพี่น้องเบิ่งแห่งนี้ก็ หลวงกว้างของมันก็ ประมาณ2 วานี่แหละหลวงกว้างของมันให้ลุ่มก็คือกัน หลวงกว้างของมันประมาณ2 วานะให้น้อยๆบ่ได้ให้ใหญ่ ออกจากนามันจะเป็นถนนหนทางเลย พอป่านนี้พี่น้อง ขึ้นหนทาง มันจะเป็นนา บันได สองฟากทางเลย ทางลุ่มก็เป็นนาบันไดทางเทิงก็เป็นนาบันได หนทางก็จะดีเป็นบอน ยางเป็นบอนหินลูกลังเป็นบอน คือว่าก็ สำนี้ก็คือว่าโอเคอยู่หนทางก็ได้ ค่อยไปค่อยมาเอา จะ เอามาฮีกันแม่น เขาเจ้าเบิดเลยพี่น้อง นี่จะเป็นนาเขาเจ้าเบิด นาแคมทาง จะมีเฮี้ยงน้อยแคมทาง โอ้ ลมแท้ลมว่าพี่น้องเอ้ย ลมหนาวก็ปานนั้น หนาวแท้หนาวว่า มื้อเว็นก็หนาวเบิดมื้อ ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนี้กำลังบักใหญ่ ขี้ฝุ่นโผหุ้มอยู่นี่ เขาเจ้าจะขี่รถซิ่งไป ขี่รถซิ่งในเมือง ไปในเมืองมา มีบ้านโป่งค้อ เป็นตีนภูแต่เป็นน้ำไปหมด เขาที่สงสัยเขาเฮ็ดบ้านใหม่ ยกเสาขึ้นละ เอา คลิปนี้กะมาฮอดนี้กะจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ คลิปหน้า คลิปใหม่ คลิปนี้ ฮอดนี้ลุงแซมขอจบคลิปแต่ส่ำนี้เนาะ ท้ายนี้ลุงแซมขอกล่าวคำว่า สบายดี